เมื่อนักเรียนทุกท่านมาถึงนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายลอนดอน ก่อนที่จะได้ให้นักเรียนได้รับชมสื่อแนะนำวัด จากนั้นเป็นการอธิบายความสำคัญของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้อาทิ บาตร ตาลปัตร จีวร ทำให้นักเรียนได้เห็นภาพความเป็นอยู่ของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งคุณมาเรีย อาสาสมัครชาวท้องถิ่นของทางวัดเป็นผู้อธิบาย นอกจากนี้นักเรียนยังได้ฝึกวัฒนธรรมชาวพุทธ ได้กราบไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ เพื่อทำความเคารพต่อพระอาจารย์และพระพุทธรูป ในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้อธิบายถึงหลักการของพระพุทธศาสนาคือ ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำนักเรียนทุกคนนั่งสมาธิ ส่วนในช่วงท้ายนะคะ นักเรียนได้ฝึกการทำทานจริง ด้วยการตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆมีความประทับใจในการมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีความตั้งใจที่จะมาเยี่ยมชมวัดอีกในโอกาสต่อไปค่ะ